สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะเป็นเช้าวันจันทร์นะคะที่ สิบเจ็ด มีนาคมหกแปดนะคะพี่น้องโอ้ยหลายมือเนาะสองมือไม่ได้เจอกันค่ะพี่น้องวันนี้เรามาเจอกันนะคะเสียใจอยู่ค่ะพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันสองมือนะคะวันเสาร์กับวันอาทิตย์มาจะลงเลขเล่าให้นะคะว่า สูตรเลขลาวมันจะไปแตกเลขไทยว่าสั่นมันแมนอีหลีพี่น้องเอ้ยซ้อเขียวบ่ได้ลงนะคะติดงานสีดำนะคะพี่น้องซ้อเขียวกับเป็นยุงยุงหัวหมุนอยู่ก็ขออภัยหลายๆเรื่องมื้อนี้มันกับเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะแล้วก็มีธุรกิจธุรกรรมเรื่องอะไรเยอะแยะวุ่นวายในชีวิตค่ะพี่น้องแต่ก็คิดถึงพี่น้องเหมือนเดิมไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะพี่น้องมื้อนี้เฮากับมาโชคดีในหวยลาวเนาะ ในเมื่อชีวิตมันจะดีขึ้นก็ขอให้มันดีขึ้นตลอดไปนะคะพี่น้อง วันนี้เรามาเจอกันในวันจันทร์นะคะที่ไม่มีเรื่องงามยามดีอะไรหรอกนะคะพี่น้องมื้อนี้ว่ามีเรื่องงามยามดีอีหยังนะคะแล้วก็ เลขมงคลนะคะก่อนจะไปชมตัวเลขเนาะ เอาเป็น สูตรของซ้อเขียวกับสูตรแตกจากฝั่งลาวแล้วกันนะคะวันนี้เราจะเอาสองสูตรสองเซียนรวมกันทั้งหมดเลย แต่ละคลิปละคลิปนะคะเอาทีละสองเซียนเนาะในหวยลาวนะคะพี่น้องกดติดตามไว้นะคะเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสของการแจ้งเตือนนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลขมงคลละกันนะคะเลขมงคลวันนี้ก็จะมีเลขเจ็ดมีเลขศูนย์มีเลขห้า มีเลขสี่นะคะเลขที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือเลขเก้านะคะสีน้ำเงินนะคะสีมงคลวันนี้คือสีน้ำเงินสีเขียวสีม่วงสีชมพูสีที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำตาลเลือกซ้ายเลือกขวาวันนี้ให้เลือกซ้ายเลือกบนเลือกล่างวันนี้ให้เลือกบนนะคะพี่น้อง เรื่องราวของสีและมงคลเลือกมงคลอะไรอย่างนี้นะคะพี่น้องก็เป็นบางมือเนาะที่จะมีเลิกงามยามดีให้นะคะพี่น้องแต่ถึงจะไม่มีเรื่องงามยามดีเราก็ใช้สีมงคลเลขมงคลเนี่ยไปใช้เป็นกิจวัตรประจำวันได้นะคะพี่น้องอ่ะ เรื่องราวของมือวันศุกร์เนาะพี่น้องเลขที่มันออกนะคะพี่น้องซ้อเขียวจะแนะนำให้ฟังเนาะเสนอให้ฟังนะคะพี่น้องเออซ้อเขียวบริมาสองมือคิดหอดยางใหญ่หลวงเลยนะคะพี่น้องอ่าหวยลาวของเซียนอุดรนี่เมื่อนั้น แตกอีหยังนี่ เซียนอุดรนี่หลุดนะคะพี่น้อง เออเซียนอุดรหลุดหนุ่มผู้พาน หนุ่มผู้พานนี่ก็โอ้หลุดหลายตัวนี้พี่น้องเซียนอาย เซียนอายก็หลุดนะคะพี่น้องเออ อ่าของคุณลุงส่งวันนั้นแตกวิ่งอะไรนี่แตกวิ่งแปดในชุดหกตัวหน้าเหรอแตกหรือเปล่าเนี่ยเจ็ดแปดไม่มานะคะบุ้ยอาจารย์คอยขึ้นหลุดหลายแท้ เอออาจารย์หลุดหลายเรื่องวันที่แล้วพี่น้องบัตรที่นี่บัตรสีวานะคะหลุดคือหลุดนะคะเข้าคือเข้านะคะซ้อเขียวจะไม่ เอ่ออ้อมค้อมไม่เสแสร้งไม่แต่งเรื่องปั้นนะคะพี่น้อง แล้วเรื่องที่ว่ามันหลุดเนี่ยนะคะพี่น้องงวดนี้อาจจะมากก็ได้นะคะการชี้แนะแนวทางนะคะพี่น้องเป็นเพียง การเสนอแนะนำเพื่อให้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะพี่น้องเอ่อพิจารณาเลขมีผิดมีหลุดนะคะมีเข่ามีหลุดเนาะอ่าแต่ว่าสูตรแตกสายใต้นี่นะคะพี่น้องเมื่อนั้นเนาะแตกเจ็ดแปดในชุดหกตัวหน้า ของซ้อเขียวทั้งบ้านเลยสี่สูตรแตกนี่จะไปแตกในชุดหกตัวหน้านะคะพี่น้อง วันศุกร์นะคะแต่วันจันทร์นี่มาบนมาล่างเลยนะคะไม่แน่นะแตกทั้งหน้าทั้งท้ายด้วยนะคะพี่น้องมันมาได้เบิดนะคะพี่น้องแต่ที่แน่ๆมันไม่หลุดแน่นอนวันจันทร์นะคะพี่น้อง อ่าเรายังไปเข้าเลขไทยอีกนะพี่น้องสูตรไหนที่ไปแตกรัฐบาลไทยไปดูกันนะคะพี่น้องเออยังไงก็มามาปังเลยอุ้ยเสียดายลงเหล็กกันยังวะพี่น้องติดงานสีดำคือว่าล่ะเนาะอืมเป็นวนๆอยู่ไม่มีใครอยากสูญเสียไม่มีใครอยากทำในเรื่องที่ไม่จำเป็นนะคะพี่น้องอ่าแล้วก็ แตกวิ่งนะคะสูตรแตกสายใต้นี่นะคะพี่น้องอ่าแตกวิ่งเจ็ดนะคะเข้าวิ่งเจ็ดนะคะพี่น้อง อ่าสูตรแตกสายใต้เข้าวิ่งเจ็ดจับคู่แตกเจ็ดแปดในชุดหกตัวหน้าเนาะเอ่อแล้วก็ยัง มีมีอีกหลายเซียนหลายสำนักนะคะของซ้อเขียววันนั้นก็แตกในชุดหกตัวหน้านะคะมันมีแตกบนแตกล่างด้วยนะ มันสูตรไหนไม่รู้นะเดี๋ยวนะพี่น้องซ้อเขียวเบิ้งให้ก่อนเป็นการทวนตัวเลขเนาะ ค่ะ เอ่อเจ็ดแปดนี่ของซ้อเขียวแตกชุดหกตัวหน้านะคะพี่น้องเออซ้ายเขมร แตกวิ่งเจ็ดนะคะแตกจับคู่แตกเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย แตกบนแตกล่างนี่สูตรแตกซ้ายเขมรนะพี่น้องแนะนำไว้นะคะพี่น้องนี่ นะคะ สูตรแตกซ้ายเขมรนะคะแตกวิ่งแตกเจ็ดเจ็ดแตกวิ่งเจ็ดนะคะแล้วก็แตกเจ็ดแปดในชุดหกตัวหน้านะคะพี่น้องเอ่อนี่นะคะ มันเข้ามาได้ในสูตรนี่นะคะมันมันไปได้หมดนะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นตัวเลขแนวทางตัวใดเนาะอ่าเดี๋ยวซ้อเขียวจะเอาให้เบิ่งนะคะถ้าเป็นวันศุกร์มันจะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะพี่น้องนี่นะคะในชุดหกตัวหน้าเนาะนี่มันจะมาแตกเจ็ดแปดเห็นบ่เนี่ยอ่าของซ้อเขียวก็ได้ซ้อเขียวก็พยายามย้ำอยู่ถ้าเลขวันศุกร์มันจะไปแตกชุดหกตัวหน้าสองตัวล่างนะคะสูตรแตกสายใต้เหมือนกันนะคะเข้ามาวิ่งเจ็ดนะคะแล้วก็แตกเจ็ดแปดนะคะเออพี่เจ็ดแปดนะคะพี่น้องเออ ในชุดปลดนี่หลวงพ่อสุนี่เข้าอะไรไหมเนี่ยหลวงพ่อสุแตกแต่วิ่ง แตกวิ่งหนึ่งนะคะอุ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย อันเส้นยโสนี่ก็วิ่งเจ็ดนะคะเส้นยโสแตกวิ่งเจ็ดนะคะอาจารย์เสรีวิ่งอะไรเนี่ยอาจารย์เสรีหลุดนะเนี่ยงวดเนี้ย นะคะพี่น้องโอ้ยซ้อเขียวบ่ได้คัดเลขออกก็พี่น้องเพราะว่ามันบ่มีเวลาสิมาเบิ่งฮอดเลขนะ อืมจักยากบ่ยากนะคะพี่น้องอ่าเส้นน้องหานนี่แตกตัวใดนี่เส้นน้องหานแตกวิ่งเจ็ดนะคะตัวเลขมาหมดแล้วนะคะทุกอาจารย์นะคะพี่น้อง อ่าแตกวิ่งเจ็ดไม่ได้จับคู่แตกนะคะโอ้แตก เจ็ดเจ็ดนะคะนี่อาจารย์เส้นน้องหานเข่าเจ็ดเจ็ดแตกวิ่งเจ็ดนะคะอ่านี่นะคะเข่าเจ็ดเจ็ดของเพิ่นนะคะพี่น้องก็ลองพิจารณาในงวดต่อไปแล้วกันนะคะ เส้นยโสเพิ่นมาสองรอบเนาะรอบรอบแรกก็ หลุดนะคะมาเอ่อมารอบแรกนี่เขาวิ่งเจ็ดนะคะพี่น้องมารอบสองเพิ่นโค้งสุดท้ายเพิ่นโอ้ย ลุยกระฉุยเลยนะคะพี่น้องอันนี้สูตรแตกจากฝั่งลาวนะคะก็เข้าเจ็ดแปดตัวหน้านะคะพี่น้องอะมันมาเบิดกูสูตรเลยเขาเบิดทั้งสี่สูตรค่ะพี่น้องเขาแตกตัวหน้านะคะพี่น้องอ่ายังไงก็อย่าพลาดนะคะในงวดนี้อย่าพลาดนะคะในทุกสูตรแตกของซ้อเขียวนะคะพี่น้องสี่สูตรแตกนะคะ ของซ้อเขียวเนาะแต่สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะไปตามสูตรแตกจากฝั่งลาวกับของซ้อเขียวนะคะปะทะกันก่อนนะคะในรอบนี้เนาะเอ่อเดี๋ยวยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะเอ่อ เจอกันคลิปแรกวันนี้เลยนะคะเออเอาของเจ้าของนี่แหละขึ้นสักก่อนนะคะพี่น้องให้พี่น้องเขาชมกัน อันนี้คือ ดี เอ็น เอ เอา ดี เอ็น เอ ให้ชมด้วยนะคะเอายังไงเราก็ไปตามตัวเลขเลยแล้วกันนะคะสำหรับสูตรแตกจากฝั่งลาวแล้วก็ของซ้อเขียวนะคะของงวดวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หกแปดหวยลาวพัฒนากันได้เลยจ้า ค่ะเราก็มาชม ดี เอ็น เอ กันก่อนเลยนะคะของซ้อเขียวค่ะพี่น้องเราจะไม่คุยยาวนะคะนี่ของซ้อเขียวแตกตัวหน้านะคะ เอ่อยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้ยังไงก็มาบนมาล่างแน่นอนไม่ไม่แตกชุดหกตัวหน้านะคะวันนี้ นะคะไม่มาบนก็มาล่างนะคะสำหรับวันจันทร์เนาะ ยังไงก็ลองพิจารณานะคะพี่น้องอ่ามีได้มีเสียนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะส่วนสุดแตกจากฝั่งลาวนี่ก็ มาเข้าตัวนี้เหมือนกันนะคะพี่น้องอ่าไม่ได้ว่ากำหนดกฎเกณฑ์เอาเลขเข้ามาเขียนเองนะคะพี่น้องมันไปตามสูตรของเพิ่นนะคะพี่น้องเออมันมาของเขาจริงๆนะคะเออ แล้วเราก็ไปตามต่อเลยแล้วกันนะคะของงวดวันที่ นะคะของงวดวันที่สิบเจ็ดนะคะพี่น้องอ่างวดวันที่สิบเจ็ดมีนาคมหกแปดนะคะ วิ่งอของซ้อเขียวนะคะงวดสิบเจ็ดมีนาคมหกแปดนะคะวิ่งหกบนล่างนะคะพี่น้อง วิ่งหกบนล่างนะคะวินนะคะ ตัววินนะคะมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีแปดมีเจ็ดอ่างวดนี้มีเจ็ดกับแปดมาอีกแล้วนะคะจับคู่เด่นให้หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด หกเจ็ดตัวกันเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปดและแปดเจ็ดค่ะพี่น้องอ่าลองพิจารณาดูนะคะ แคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องเออถ้าเกิดว่าผิดพลาดตัวใดก็ขออภัยด้วยนะคะ อ่ะตัวเลขมัน ถือว่าชัดเจนอยู่หรอกเนาะพี่น้องเออถึงมันจะบ่เข้มหลายแต่ว่ามันก็ชัดเจนอยู่นะคะอ่าในการมองเห็นเนาะ อ่ะทวนอีกรอบนึงนะคะหวยลาวซ้อเขียวค่ะสิบเจ็ดมีนาคมหกแปดวิ่งหกบนล่างชุดวินมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีแปดมีเจ็ดจับคู่แตกให้หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด หกเจ็ดตัวกันเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปดและแปดเจ็ดค่ะพี่น้องอะลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะเลขมีเข้ามีหลุดสามารถไปได้หมดเหมือนเดิมตัวเก่าก็มีสิทธิ์แตกได้เหมือนกันนะคะพี่น้อง อะยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะเราจะไปตามกันต่อเลยในสูตรแตกจากฝั่งลาวนะคะ สูตรแตกจากฝั่งลาวนะคะพี่น้องอืม งวดวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หกแปด นะคะพี่น้องอ่าสูตรแตกจากฝั่งลาววันนี้มีเลขวิ่งมาที่สี่บนล่างนะคะสี่บนล่างในชุดวีนมีสี่มีห้า มีหกมีเจ็ดนะคะอ่ามีสี่ ห้า หก เจ็ดนะคะจับคู่ให้ สี่ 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 ห้า ห้า หก สี่ หก สี่ เจ็ดและหก เจ็ดนะคะพี่น้องอ่าลองพิจารณานะคะพี่น้องอ้าวชอบก็จัดขัดก็ผ่านตามความเหมาะสมนะคะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะจัดให้ตาม ตัวเลขค่ะพี่น้อง <laughs> ตัวเลขมันว่างได้เขาก็ไปสั่นละเนาะพี่น้องโอ้ยจะเป็นคักหลายน้องวัดนี่พี่น้องแตกปังแน่นอนนะคะอ่ะยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะคะสุดแตกจากฝั่งลาวนะคะ ฝั่งนี้เป็น ดี เอ็น เอ นะคะพี่น้องเออฝั่งนี้สุดแตกจากฝั่งลาวนะคะสิบเจ็ดมีนาคมหกแปดวิ่งสี่บนล่าง ชุดวินมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดจับคู่สี่ สี่ สี่ ห้า ห้า หก สี่ หก สี่ เจ็ดและหก เจ็ดค่ะพี่น้องอ่ะลองพิจารณาแคปหน้าจอกันนะคะพี่น้องสอเกียวขอฝากความรวยความปังไว้ให้พี่น้องเฮาไว้เพียงแค่นี้ค่ะพี่น้องโชคดีไม่ใช่เจอกันใหม่ในคลิป หน้าค่ะสวัสดีค่ะ